สถาบันศิลปะการต่อสู้เฟยเซีย เซียวหลงมุดหัวออกมาได้แล้วไอ้ขี้คลาด เจ้ากล้าดียังไงมายุ่งกับผู้หญิงของน้องของข้า เจ้าต้องมาขอโทษตระกูลของข้าและจ่ายค่าทำขวัญมาซะ ชิถูจานเย่มาสร้างความน่ารำคาญอีกแล้ว เซียวหลงของเราไปยุ่งกับคู่มั่นของชิถูจางเทียนสินะ ใช่ ข้าก็บอกเจ้าไปหลายรอบแล้วนะ ข้าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับปู่เสี่ยวหมาน ถ้าเจ้าไม่อธิบายให้ข้าฟังในวันนี้แล้วก็ข้าจะ เจ้าอยากจะได้คำอธิบายอย่างนั้นหรอ ได้ แต่ข้าจะอธิบายมันให้กับแม่ของเจ้าแทน ไปเลยเจ้าหลา ข้าเลือกเจ้า ถ้าเจ้ากล้าแล้วก็หลังเลิกเรียนเจ้าเจอกันที่ป่า ไปรอข้าได้เลย ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก เสี่ยวหลงคนนี้ทั้งจนและอยู่ในระดับนักรบ เขายังกล้ารับคำท้ารบของชิถูจานเย่อีกหรอ บางทีตั้งแต่พวกเขากลับมาจากหุบเขาปีศาจ ปูเสี่ยวหมานดูเหมือนจะสนใจเจ้าเสี่ยวหลงนั่นนะ นางรู้แม้กระทั่งเสี่ยวหลงชอบอะไร บางทีนางอยากจะให้ชิถูจานเทียนขายหน้าก็ได้ นั่นสินะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเสี่ยวหลงมันตกหลุมพรางยอมรับคำท้าดวลจากชิถูจานเย่ ไอ้งั่งนี่คงไม่สามารถชนะชิถูจานเย่ได้หรอก ถึงแม้ว่าเขาจะชนะได้ ท่านชิถูจานเทียนคงไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตรอดไปได้หรอก เจ้านั่นคงต้องตายแน่ๆ พวกเขาคือผู้ที่เราไม่ควรไปหาเรื่องด้วย แต่ทำไมเจ้าเสี่ยวหลงมันยังไปก่อกวนตระกูลชิถูอีกนะ เจ้าเสี่ยวหลงถึงได้พิการเป็นแน่ นั่นมันปู่เสี่ยวหมาน นางมาที่นี่ด้วยหรอ ฮิฮิฮิ ปู่เสี่ยวหมานโคตรสวยเลยว่า นางมาเชียร์เจ้าเสี่ยวหลงหรือเปล่า ข้าว่านางมาที่นี่เพื่อดูสามีในอนาคตนางแน่นอน พวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชม ออกไปซะ อะไรนะ เจ้าอยากให้พวกเราไปอย่างนั้นหรอ อยากตายนักหรือไง ทำตามที่นางขอเธอ ไปกันเถอะโถ่เว้ย ดูก็ไม่ได้แล้วงั้นหรอเนี่ย คนโง่ผู้น่าสงสาร ดาบในมือของข้ามีชื่อว่าจางหง ดาบนี้ยาว3 ฟุต 2 นิ้ว น้ำหนักอย่างน้อยก็2 กิโล สร้างมาจากเหล็กเยือกแข็ง มันเพียงพอที่จะตัดเจ้าให้ขาด2 ท่อนได้เลย ข้าไม่อยากแกล้งเจ้าหรอกนะ ถ้าจะใช้ดาบนี่ มาสู้กันอย่างยุติธรรม ได้เอาล่ะมาสู้กันอย่างยุติธรรม ฮิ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  ความแข็งแกร่งบวก999ป้องกันบวก999เพิ่มพลังบวก999รักษาตัวเองบวก999ยุติธรรมบ้าบออะไรฟะและนั่นมันชุดบ้าบออะไร หมัดเดียวของข้ามีพลังเทียบเท่ากับเสือ20ตัวเจ้าเป็นแค่นักรบผู้ต่ำต้อยจะเอาอะไรมาสู้กับข้าผู้นี้เจ้าคนนอกคอกสารเลวฉันจะแสดงความแข็งแกร่งของตระกูลชิถูให้ดูเป็นขวัญตา ตายซะอย่ามาโทษข้าล่ะมันเป็นเพราะว่าเจ้าไม่ชัดเจนกับน้องเขยของข้า ความแข็งแกร่งแห่งเสือทั้ง40ตัว ถ้าเป็นการต่อสู้จริงเจ้าควรสู้ด้วยหมัดนะไม่ใช่ปากพล่อยๆของเจ้า หมัดนั่นมีพลังมากกว่าข้าถึง2 เท่าของข้าเลยเหรอเนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหนกันเนี่ย สิ่งที่ข้าต้องการแค่อยากจะฝึกฝนที่นี่ข้าไม่อยากจะสร้างปัญหานะแต่ถ้าเจ้ามายุ่งกับข้าอีกแล้วก็ ข้าจะฆ่าตระกูลเจ้าทิ้งซะให้หมด ได้ยินไหม ขอครับ มีคนอยู่ที่นี่ ช่วยกลบพลังฉันที เหอ อย่าทำข้าไม่นะไม่ท่านชีถูได้โปรดหยุดเถอะ ข้ามีบังอาจอีกแล้ว มันทำอะไรของมันฟะ เข้าใจยัง ขอรับ จำไว้เลยนะครั้งต่อไปมันจะไม่ง่ายแบบนี้แน่ๆกลัวจนฉี่ราด มันเป็นไปได้ยังไงนั่นเป็นคนที่ช่วยข้าไว้อย่างนั้นหรือทำไมไม่ใช่เขากันแต่แผ่นหลังของพวกเขาทั้งคู่คล้ายกันมากเลย ดูนั่นสิเจ้าเสี่ยวหลางมันกลับมาแล้ว ดูหน้ามันดิชีถูจางเย่คงต้องเอาชนะมันได้อย่างง่ายดายแน่ๆมันก็แย่พอที่จะโกรธเคืองท่านชีถูจางเย่นะแต่เจ้านั่นน่าจะรู้ตัวเองว่าไม่ควรยอมรับคำท้าแต่ช่างน่าเศร้าเราไม่ได้ดูว่าท่านชิถูเอาชนะมันได้ยังไงแค่คิดก็สนุกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เหล่านักสู้ทุกท่านหมาป่าเดียวดาย vs สัตว์ร้ายระดับ3เสือผ่าปัตตภี ทางเดียวที่จะออกไปได้ก็คือการฆ่าคู่ต่อสู้ของเจ้าซะ เริ่มได้ ใครจะเป็นผู้เหลือรอดกันครับ งั้นสิ่งนี้หรอที่เจ้าอยากจะให้ข้าได้เห็นเด็กน้อย ค่ะท่านย้ำเขามีคุณสมบัติติดตามที่ท่านต้องการค่ะ นักรบระดับเริ่มต้นสู้กับสัตว์ร้ายระดับสูงหรอเขาได้ตายแน่ เฮ้ออาจจะไม่นะคะท่านย่า ถ้าเขารอดแล้วก็ข้าจะให้โอกาสเขาบนเตียงหลักของข้า โยนออกไปแล้วครับ ตาย หมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดาย ไปพาตัวเขามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ หมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดาย นายท่านหมาป่าเดียวดายถูกท่านย่าเรียกไปขอรับ เอาล่ะหากเจ้านั่นไม่สามารถทนต่อสิ่งยั่วยวนจากหญิงไม้ได้นั้นมันก็มิอาจควรที่จะได้อยู่บนจุดสูงสุด หมาป่าผู้เดียวดายเจ้ากล้าพอที่จะเข้ามาไหม ทำไมฉันไม่อยากล่า ไม่มีชายใดหนีพ้นจากข้าได้หรอกมานี่สิข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกดีเอง มาแล้วจ้า ชึ่งหน้าเกรงขาม เฮ้ยเสร็จสักทีเปลี่ยนชุดเรียบร้อย ทำบ้าอะไรปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ นั่นแหละที่เตียงนอนที่ท่านคู่ควรมันจะไม่ได้เด่นไง <laughs> พูดว่ายังไงนะเจ้าหมาป่าเดียวดายข้าจะไม่ให้อภัยเจ้า หือไม่ว่าเจ้าจะเป็นเสี่ยวหลางหรือหมาป่าเดียวดายเจ้าไม่สามารถหนีข้าไปได้ บ้านเสี่ยวหลาง เสี่ยวหลางกลับมาแล้วสินะ มันดูถูกท่านดีแค่ไหนแล้วที่ข้าไม่ฆ่ามัน ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงอีกแล้วนะครับท่านป้าข้าได้ยินเรื่องที่เจ้าเข้าไปสู้กับชิถูจางเย่มาแล้วเลยจ้ะอย่าทำอะไรที่มันบ้าบิ่นอีกเลยนะท่านป้าข้าได้ข่าวมาว่าหากข้าได้ท็อป3 1ในการแข่งขันของโรงเรียนข้าจะได้ของรางวัลเป็นยาขนนกของฟินิกซ์ ถ้างั้นขาของท่านก็มีทางรักษาแล้ว เอาล่ะเอาล่ะไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยซะนะ ขอรับท่านป้าท่านก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ จ้าจ้าตระกูลชิถูเจ้ากล้ามาแตะต้องหลานของข้าเอ้ย วันต่อมาคนไหนนะอาจารย์คนใหม่ข้าได้ข่าวมาว่าอาจารย์คนใหม่คือผู้นั้นแหละ เป็นไปได้ยังไงนางเป็นถึง เป็นไปไม่ได้อะไรกันครอบครัวของนางเป็นถึงตระกูลหลักทั้งสามเมืองแห่งหยางเลยนะ งั้นเราก็โชคดีสินะเจ้าคิดไหมว่าถ้าหากเรา ฮิฮิไม่อยากจะคิดเลยใครหรอฟระได้ยินไม่ถนัด อปจะเฮ้ย หลิวยานามนั้นคืออาจารย์คนใหม่ของเจ้า นอกจากจะเป็นอาจารย์ของพวกเธอแล้วข้าได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่สำคัญในการแข่งขันของโรงเรียนด้วยนะ อาจารย์นางมาทำอะไรกันแล้วนางมาสอนอะไรพวกเราได้โดมินิทริกหรอ สวยแล้วตูนางมีหน้าที่ในส่วนการแข่งขันด้วยหรอข้าต้องโดนนางเจือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แน่ๆ บทแรกเราจะมาเรียนกันเรื่องวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กันก่อน ว้าววิญญาณศักดิ์สิทธิ์มันแข็งแกร่งที่สุดในใต้เล่านี้ตื่นเต้นสุดๆตื่นเต้นสุดๆข้าได้ยินมาว่าห้าผู้แข็งแกร่งในเมืองนี้ก็มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน นี่แหละที่ข้าอยากจะเรียน ชิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อีกละ อย่างที่รู้ๆกันทุกคนจะมีโอกาสปลุกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่ออายุครบ18ปีหลังจากปลุกสำเร็จแล้วพวกเจ้าก็จะได้เรียนรู้ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สอดคล้องกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้า เฮ้ยจี๊ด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 คนบ้าอะไรคุยกับแมลงสาบ เจ้าแมลงสาบโถเจ้าแมลงสาบเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอย่าตายนะแล้วข้าจะอยู่กับใคร ร่างกายน่ะมีไว้ขายทุกๆปีคนที่มีอายุครบ18จะต้องไปที่ศาลาวิญญาณเพื่อที่จะปลุกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นสิ่งที่สำคัญที่สุดในส่วนนี้ก็คือระดับการฝึกฝนของเจ้าถ้ายิ่งสูงเจ้าก็จะมีโอกาสที่จะปลุกสปิริตที่แข็งแกร่งขึ้น พี่ใหญ่ซัมจั๋งถูก monster จับไปแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งจิตวิญญาณ และอีกอย่างหนึ่งจิตวิญญาณของเจ้าก็จะถูกปลุกด้วยเช่นกันเจ้าก็จะถูกตอบแทนด้วยความร่ำรวยและยศถาบรรดาศักดิ์โดยคณะปกครองดินแดนแต่นั่นก็สำหรับผู้ที่ปลุกจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งได้เท่านั้นแน่นอนว่าเจ้าจะบินได้ ข้าคือบรูซลีแห่งหุบเขาป่าจ่าจามา วันนี้พอแค่นี้ก่อน